ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินป่ามา hiking กันนะคะ ดูทาง โอ้โห ทางนี่แบบว่าชันมากเลยค่ะ ทุกคนดูดูดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงนี้นะ คือแบบว่าต้องเดินขึ้นไปที่นี่แบบว่า1ชั่วโมงใช่ปะเออแล้วตอนนี้เราก็เดินมาประมาณ <laughs> 30 นาที เหนื่อยมากเลยค่ะ ทุกคนดูทางดิแล้วแบบเมื่อกี้เดินมาแล้ว เกือบจะตกแล้วแบบว่าใส่รองเท้าดูดิอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้ my god เออแล้วก็แบบตายแล้ว ครั้งหน้าไม่มาแล้วแค่ครั้งเดียวครั้งนี้เออเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะถ้าเกิดไปถึงนู่นแล้ว เออเจอกันบ๊ายบายทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเขาเรียกว่าเป็น part ที่3แล้วนะ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำนะทุกคนเห็นไหมนู่น ตอนนี้เราก็เดินมาสูงแล้วนะคะ มันน่าจะมีแบบว่าสี่ part ด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ถนนหนทางรู้สึกว่าแบบว่าสามารถเดินไปได้ดีแล้วค่ะ เนี่ยแบบทางไม่ชันแล้วนะคะ แล้วก็แบบว่าสามารถเดินไปสบายเลยนะ เออแบบไม่ต้องเหนื่อยใช้ไม้เนี่ย ไม้ stick เขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> ก็โอเคค่ะ ตอนนี้คือแบบว่าการเดินทางแล้วก็หายใจเป็นแบบปกติมากแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะ หายใจแบบฟืดฟัดมากเลยแบบหัวใจเต้นแรงเหมือนกับแบบว่า เราไปวิ่งมาแต่ที่จริงเราไม่ได้วิ่งนะ เราแค่เดิน เออ ทุกคนนี่ก็แบบว่า มีแต่ป่าแบบมันผิดกับที่คิดมากเลยอะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะแบบว่าพวกหิมะตกแล้วก็มี snow แล้วก็รายรอบด้วยภูเขาใช่ป่ะแบบไม่มีต้นไม้อะไรอย่างงี้แต่ว่า คือมาเดินจริง ๆอะมันเป็นต้นไม้เว้ย <laughs> เหมือนแถบแบบว่าเชียงใหม่บ้านเรานะที่แบบว่าเราไปเดินแบบว่า hiking อะไรประมาณนั้นเออทุกคน แต่ก็ดีเดี๋ยวก็ถ้าเกิดไปถึงข้างบนแล้วก็จะถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูนะ คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังแต่ว่าวันนี้อะมี snow ตกอีกนิดหน่อย oh my god แบบว่าแต่ก็ยังดีที่ว่าไม่ค่อยหนาวมากก็คือใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียวแล้วก็กางเกงเลกกิ้งก็โอเค แล้วก็รองเท้าผ้าใบนะเออก็จะไปถ่ายวิวให้ทุกคนดูนะ เออบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เนี่ยเราก็จะไปตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นไหมตรงนั้น เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็แบบว่า เห็นเป้าหมายแล้วรู้สึกท้อแท้มาก <laughs> รู้สึกว่ามันสูงนะ ดูดิ โอ้โห แล้วใครจะไปเดินได้เนี่ย ป่าไม้จ้ะ น่ะ snow ตกอีกอะ <laughs> โอ้โห มันสูงนะทุกคนดูดิ คงไม่เห็นอะ เอ่อ นั่นน่ะขาวๆอะเห็นปะไม่เห็นหรอก โอ้ ทุกคนอันนี้ก็คือ part ที่ <laughs> 4แล้วนะคะ เห็นไหมบันได โอ้โห เหนื่อยอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว เดินต่อค่ะ เหนื่อยจริงๆเลย ไม่รู้ว่ามาทำอะไร สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาแล้ว โอ้ my god อยากจะบอกว่ามันหนาวมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ คือตอนนี้ก็มีคนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูยอดเขากันนะจ๊ะ ให้ดู
Servus. Schöne Ostern.
สวยไหมทุกคน นี่แบบว่าเดินมา1 ชั่วโมง ตรงนั้นตรงนั้น เดินมา1 ชั่วโมงใช่ปะ คุ้มไหมก็ได้อยู่นะพอได้อยู่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะแบบว่าบรรยากาศก็คือจะเย็นๆ หนาวๆ ทุกคนจะเห็นแบบว่า snow ตกมานิดหน่อย ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะ ก็ลองมาได้นะคะ เหมือนกับตรงนู้น ตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นแม่น้ำใช่ปะเออ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบภูเขา แต่ไม่แน่ใจว่าภูเขาอันนั้นชื่อภูเขาอะไรนะ แต่วันนี้รู้สึกว่ามันยังเช้าอยู่ไง มันแบบว่า9 โมงใช่ปะมันก็เลยแบบว่ามีหมอก มันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าภาพไม่ค่อยชัด อาจจะดูแบบมัวๆ เพราะว่ามันหนาว <laughs> แล้วมันก็แบบ เออ เราว่าน่าจะเป็นหมอกนะ เออ แบบอึมครึมนะ ถ้าเกิดแบบว่าตอนมีแดดน่าจะแบบว่าดีกว่านี้เนาะโอ้แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้หนาวอะไรมากมายแล้วก็โอเคได้อยู่ ตรงนู้น เรียกว่าแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้อะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline.
To prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward.